อืม มาดูเขาครับ มาดูเขาครับ เขาแหละธัญนี
ปิ๊บ
ไอ้จี นี่
เสร็จแล้วค่ะ
อาบน้ำเสร็จนะครับ ตอนนี้นั่นนะ ตา ตา เฮ้ยยะ อาเจ
หิวแล้วค่ะหิวแล้วค่ะ
อยู่แล้วเก้าอี้ป่ะ
อืม นี่ค่ะ
อ่าครับตอนนี้เก้าอี้พร้อมมาเก้าอี้พร้อมแล้ว มาเร็วมาเร็วอาจี มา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  มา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  นี่
เดี๋ยวนะ ทำยังไง
โอ้โห
ทำยังไงนะ
โอ้โห โอ้โหครับก่อนจะเสร็จ เดี๋ยวก็หัวคว่ำมาดี
ทำไม่เป็นอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ มาลงมา
อ่ะพอ เอามือออกลูก เรียบร้อยครับนี่ เรียบร้อยครับ มัม มัมวันนี้มัมมัมโชว์อีกรอบหนึ่งมัมโชว์ พร้อมแล้ว อืม ง่า อ่าครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วนะครับสรุปแล้วแค่นี้ก่อนนะครับตา บ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบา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 ย